วันนี้เป็นปาร์ตี้ข้าวโพดนะครับ นี่ ซูซี่เมื่อวานเจอเป๋า มาคุยด้วยกลางคืนตอนเช้าเลย ดูสงบไปเลยนะครับ สติ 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 สติผู้ใดคะ จะเด็ด จะเด็ดผู้ชนะ10 ทิศโอ้เห็นนี่ผู้ใด โอ้โหเป๋านี่มันอ่านไม่ออกนะครับขนาดใส่แว่นนะบัวเหรอ บัว หมึกมันจางมากเลยครับ รอตู่ครับรอตู่ ตู่โอ้โหสิ จะเด็ดไปแล้ว ผู้ใดไม่มีครับ อึ๊บ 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 ครับ อันนี้อะไรเอ่ย อึ๊บ
ของดึงออกมา
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวพอมันโตมันแย่งอาหาร
อ๋อเขามาติดตามนี่ดูใบไม้ยิ้มได้ครับใบไม้ยิ้มใบไม้ยิ้ม ยายฟังครับเพื่อนๆโอ้โห สวีวีวี โอ้ยังวันนี้ผมยังไม่เจอชาลีกับอาทิตยานะครับ เจซูซี่ ไม่ ก็จะยึดมั่นอยู่กับที่เก่าๆไม่เคลื่อนย้ายไปไหนไกลมากนะครับมันก็เลยทำให้เป๋าเจอเจซูซี่ได้ง่ายครับแต่สำหรับอาทิตยาและชาลีเขา มาอยู่ฝั่งนี้แล้วมันทำไมถึงไม่ค่อยเจอ เพราะมันรกไงครับ <laughs> เพราะมันรกไงครับ ฟิลธรรมชาติเดินป่า เดินป่า <sighs> นี่ปอตัดรากไทรออกไปตั้งเยอะเนี่ย
อือฮะ
บอกก็ไม่รู้มันเป็นต้นไทรนะเนี่ย
จะใส่ฮะ
ชาลีกับอาทิตย์แต่นี่ อันนี้ใครอันนี้เงาะเอ้าชนใครหล่นดังแปะ เด็กใหม่ไหมโอ้ชื่อสามคุณสาม
อะไรจ๊ะ
ดังแปะเลยตะกี้หล่นโอ้อ่ะคุณสาม คุณสามมาตรงนี้เหรอ
อ๋อป๋าจะถ่ายหนอนไหมมีหนอนตัวนึง
ไหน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 
ป๋าจะเปลี่ยนกระถางพอดี
ตัวใหญ่ตัวเล็กครับ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวไหน เอ้ยไอตัวนั้นเลยอะเหมือนเลยอะแต่มันใหญ่ขึ้นมันคลานมาตรงนี้เหรอเนี่ยจับหัวไม่เป็นไรแต่จับหางมันจะสู้อยู่นะจับตูดมันจะกัดมันจะแหวงกัดตึ๊กอ้าวไม่เป็นไม่เป็นค่ะที่เราเป็นอ่ะมานี่แม่
อืม ระวังมือนะลูกระวังมือมันมีน้ำระวังมือ
มานี่เลย
อ๋อจะเปลี่ยนต้น
โอ้ โตไว โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ตัวใหม่เหรอมันมีคาดดำด้วยค่ะที่แล้วไม่มีคาดดำ มากินต้นนี้ดีกว่าเธอ <laughs> ต้นข้างนอกแล้วกัน เดี๋ยวโดนด่า เดี๋ยวโดนด่าโอ้ มานี่ต้นนี้อร่อย ต้นนี้อร่อยบอกเลย บอกเลยต้นนี้อร่อยไอ้ฉันเห็นเพื่อนเธอมากินต้นเนี้ยเยอะมาก อ่ะเดี๋ยว หล่นเดี๋ยวหล่น โอ้ใจเย็นดิแกโอ้ ขี้ซะหนึ่งก้อน <coughs> อร่อยนะเนี่ย กินแต่พออร่อยนะไม่ต้องกินหมดนะ ฮะเอ๊ะหรือมันเป็นตัวเดียวที่เป๋าเคยเจอแล้วมันข้ามมาฝั่งนี้อะครับเฮ้ย หรือลายมันก็เหมือนกันนะครับ ครับ โอ้นี่อาหารธรรมชาตินะครับมะเขือครับมะเขือ เดี๋ยวนี้โอ้มีขยะโอ้โหแล้วก็ขยะทุกคนเอามาทิ้งสุดยอดเลยเยี่ยมไปเลยเพื่อนๆโหเชิญทิ้งเลยนะครับ โอ้ ทิ้งมาได้เลยไม่บ่นสักคำโอ้โหดูโอ้ยสวยไหม อันนี้คือยี่แข่งนะครับ เพื่อนๆรู้จักยี่แข่งไหมสวยนะ สวยจังเลยยี่แข่ง โอ้ สวยจัง ปึ๊บ <coughs> ครับ ตามหาครับตามหา เอานอกเข้าไปอยู่แล้วคนหนึ่งที่เหลือจะแบบมีใคร ได้เป็นเด็กใหม่เข้าวงการไหมเอ่ย ทยอยตายกันไปแล้วไม่มีเวลาเลยครับช่วงนี้รู้สึก เป๋านี่แย่นะครับ สนใจเป็นพักๆๆๆๆแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ อย่างว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์จริงๆไหมว่าไม่มีอะไรที่แน่นอน ความรู้สึกเรายังไม่แน่นอนเลยเนาะ กระบองเพชรกับพวกแอสโตตอนแรกบอกก็บ้าคลั่งบ้าคลั่งทุ่มเทแต่หลังๆพอต้นที่ แพงๆมันทยอยตายบอกก็รู้สึก อะไรคะ ตัวไหน โอ้
ชื่ออะไรกล้อง
ฮะกล้องตายเหรอกล้องเพิ่งเด็กใหม่เองตายแล้วเหรอ ไม่ตายกล้องหลับอยู่อันนี้หลับอยู่กล้องหลับอยู่ขี้ กล้องมานี่เลย ไปซ้อมเลยกล้อง กล้องมานี่ไอ้ กล้องกับใคร กิ๊บ <laughs> กิ๊บ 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 ชาลีกับทิตยาตัวใหญ่แต่หาไม่เจอ โอ้ผู้ใดผู้ใด เจ้าคือใคร เจ้าคือฝน เนี่ยตอนแรกทิตยามาอยู่ในนี้แล้วมันหายไปอีกละ
อืม
อ้าวอยู่ เมื่อคืนไม่อยู่ ตอนเช้าอยู่แล้วอาทิตยา อ๋อ พอกลางวันมันร้อนมั้งขอโทษครับ เนี่ยกลางวันร้อนมันก็ออกไป เมื่อกลับมาแล้ว เหลือชาลี ฝนอยู่ไหน ฝนอยู่นี่เอาฝนไปตรงนู้นดีกว่า ฝนมาอยู่นี่ นี่ มาเลยปึ๊บ ปิดแล้วครับ ชาลี โอ้เล่นตัวมากเลยนะ อะไรครับ เป็นไร อ๋อ นั่นอยู่ตรงนั้นโซนนิ่งมันครับ โซนนิ่งให้มันอยู่ด้วยกัน เฮ้ยกำลังกินอร่อยเลย เหลือชาลีครับ เดี๋ยวค่อยหาชาลีใหม่ เป็นไงล่ะ เมนู ซูซี่ เธอตื่นมากินไหม เมื่อคืนใช้แรงงานซูซี่เยอะไปหน่อยครับ ขี้เยอะมากซูซี่ ซูซี่มากินข้าวโพดเร็ว นี่ นี่แน่ โอ้โห ขี้เต็มมากสิ เจซูซี่ เธอจัดเต็มมากเลยนะ โอเค วันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยหาชาลีนะครับ